พาไปดูครับ จารย์ตั้มจะขุดวางท่อระบายน้ำ จะขุดลงหรือเปล่าครับ มาดูกันครับ ผมเคยมาวางอยู่รอบนึงครับ ตอนผมขับแมคโครจารย์ตั้มไม่มา ขับอยู่ปีนึงแมคโคร ขุดลงประมาณ 20 เซนครับ เรียบร้อยเลยครับ เป็นแผ่นครับนี่ ใกล้ๆ จะ นี่จารย์ตั้มก็มาขุดคลองตรงนี้ครับ พาไปดูว่าจารย์ตั้มจะขุดลงหรือเปล่า วางลงจากพื้นเดิม จากพื้นเดิมอีกประมาณ 30 ถ้าขุดลงได้ โอ้ ว่าไงก็เจอแม่ลังแล้วตอนนี้ หนูก้อนแล้วตอนนี้ ลงหรือเปล่า เจอหินแล้ว เจอหินแล้ว เป็นหินแล้ว ผมเจอหินแล้ว งานถนัดเลยครับ วางท่อระบายน้ำ โอ้ มีแต่ก้อนเลยครับ ดีครับ ตรงนี้ยังขุดลงครับ ตอนผมไปวางอันนั้น ขุดไม่ลงเลยครับผม เป็นแผ่นเลยครับ ตึ้ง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 อย่างเดียวเลยผม ตอนผมขับ ตอนนี้เดี๋ยวที่มันยังแตกอยู่ วางลงจากพื้นนี่ครับ ประมาณ 30 เซนครับ การวางท่อระบายน้ำก็ต้องขุดลงไปอีกครับ เห็นไหมครับ จากพื้นเห็นไหม ถ้าเราวางเหนือพื้นเนี่ยครับ น้ำจะไหลได้ไงครับ ดู
แล้วค่อยมาเนาะ
เห็นไหมครับ มันสูงขนาดนี้เห็นไหมถ้าวางพื้นนี่น้ำจะไหลไปได้ไงครับมันก็ไม่ไหล เห็นไหมครับเราต้องขุดลงไปครับให้น้ำให้มันประมาณนี้ครับครึ่งนี้ น้ำมาน้ำน้อยก็ไหลครับอันนี้ถ้าน้ำน้อยนี่มันไม่ไหลนะครับนี่การวางท่อระบายน้ำเนี่ยครับนี่ เราต้องขุดให้มันครึ่งหนึ่งครับไหลครึ่งหนึ่งก็ยังดี ถ้าขุดวางอย่างนี้ครับ ดินอั้นนะครับ วางไม่ได้แน่นอน วางได้ครับแต่ว่าน้ำไม่ไหลครับ การวางท่อระบายน้ำนะครับผมเพราะว่า รอบนั้นไปทำงานชลประทานครับ กรมชลเขาบอกการวางท่อระบายน้ำครับ อย่าไปขุดครับเหนือพื้นอย่างนี้ครับวางพื้นอย่างนี้น้ำไม่ไหลนะครับนี่ต้องขุดต่ำลงไปครับ น้ำไหลมาก็ตรงนี้มันต่ำครับน้ำก็จะไหลไปได้ ไปกำลังแต่ง ตอนแมคโครย่างมาเราก็บอกไว้
สร้างแล้วบอกเลย บอกว่าลืมคุณพ่อก็เอาให้กับว่าทางเงินต่างเฮ้อโอ้แม่นจะนอนเอาจากบ้านเลยเฮ้อเด้อ
บ่บอกเนาะ
ก็บอกซื้อพื้นก็ทางก็ภาษาก็แม่ทางรถขึ้นภาษาได้นะ ว่า500เราจะที่500ไป ข้างหน้าไม่ควรก็ได้ควรไม่ได้เงินควรแค่มาเกา วัดข้างหน้าไม่ควรถ้าเราวัดง่ายมาเฮ็ดนั่น ว่ารถไถดันลงก็ได้เหรอ ห่างกอข้างแรง
เราใส่ครับ มาดูลุ้นกันว่าจะวางกี่ท่อนครับ วางสูงนี่รถวิ่งไปวิ่งมานี่แตกนะครับรถหนัก
ได้แล้ว
มาแตกนะพอ คือง่ายแฮะ พอคือง่ายแฮะ แตกแล้ว ต้องมาวางเกาะทางด้านนี้ครับ เกาะด้านโคยมัน แตกแล้วพอ วางไหน ปอปลาครับนี่เขาเรียกว่าปอปลานะปอปลา นี่ เห็นไหมครับ วางต่ำน้ำก็จะไหลลงไปแล้วครับนี่ ไหลลงเร็วครับถ้าวางระดับพื้นนี่น้ำไม่ไหลนะครับ ครับวางอย่างนี้ครับยังไงน้ำก็ไหลแล้วต้องขุดลงไปครับ ให้ประมาณครึ่งหนึ่งครับเห็นไหมครับ ไหลขาดแน่นอนครับอย่างนี้ถ้าเอาวางระดับนี้เห็นไหมครับ จากปากพื้นนั่นก็จะ20 เซนแล้ว เราจะขุดลงไปอีก จะไปแล่เหยียบดีไหมมันวะ รถเปล่าอ่ะ
กีดมันกีดมาแล้วอยู่ เพราะว่ามันต้องบอกแล้ว
นี่ชาวนาซื้อใส่เองนะครับนี่ ใช่ของหลวงนะครับชาวนาซื้อใส่ครับผม ชาวนาซื้อใส่เองครับอยากได้ตรงไหนชาวนาซื้อใส่ครับผม ชาวนาต้องซื้อใส่เองครับ ต้องขุดเอาอีก ว่าเหยียบอ่ะ เหยียบใช่ไหม ขุดดีครับไม่พอ
รถไปเลย
ขุดออกอยู่กันครับ ก็เป็นหินตัวแถวนี้ มดแดงทรายตัวนี้ มดแดงกัดมดแดงกัดพี่น้อง โอ้ดีนะที่เป็นหินครับแถวนี้ หินตื้นๆแม่นป่ะ ใครยกมาเป็นแม่ลังอะฮะ
รถมันเป็นหินเพื่อน รถไหลไปนี่ตอนนี้ ใครมันบางไหวมาง่ายขึ้นแน่นกันมาแล้ว
มันแข็งอ่ะหินมันมีหินอยู่นี่แล้ว พอ ยิ่งมันไม่น่วมแล้วนะครับ ระวังแต่งครับแต่งให้ด้วยให้มันเสมอกัน เน็กก่อนเนอะ ชาวนาแถวนี้ งึดครับ งึดพวกผมว่าจะทำถนนได้อย่างไรครับ ดู มีน้ำเต็มครับ มีแต่ขี้โคลนครับ ชาวนา งึดเลยว่าจะทำได้อย่างไร โอ้ย ชาวนาแถวนี้ว่าเราจะทำได้อย่างไรวะ มาดันเขาครับตอนนี้ โอ้ย แจบลิฟต์ พอ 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 จำลิฟต์พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย หลายบ่นะ พังนั่นกับพังนั่น พังแต่ผู้ใด มันต้องมีสมองเนี่ยครับ ทำงาน แล้วก็ถอยมา ถอยมาเรื่อยๆครับ ดีครับ เดี๋ยวที่จะบอกใกล้ๆ ใส่ทีละน้อยครับ ถอยมา ถอยมาครับ จนเสร็จครับผม มีน้ำอย่างนี้ครับ บอกว่ามีโคลนอย่างนี้ครับ รถจะวิ่งมาได้ไง 10 ล้อ เดี๋ยวก็แต่งครับ ได้ไหมครับ ให้ตรงเลยทีนี้ ปึ๊บ ผมครับทีนี้ เจ้าของนาซื้อไปเองครับผม ถมแล้วครับ ถมแล้ว อ๋อ ขี่คิกเลย ขี่กลับไปเหรอ ขี่คิกเลย ขี่กลับไปนะวะ มาไทยเอา นี่วะ ซุ้มนี่วะ มาไทยปลาพุ่น ผู้ใดวะ
พี่น้องกันนะ ถาม นึงมองอ้อยเจ้านึงมองปลา มั่งหันเจ้านึงหาเราเจ้านึง
อ๋อ
ใช่
ว่านี่มาหายเบิ่งสวัสดิ์ว่านะ
ว่าผู้ใดมาขายรถอยู่ โอ้ยหลานตู้ป้าคือมันขายไปตรงป้าอยู่ ตู้เกียง บ้าน
อ๋อ
ผู้ใดโอ้ผมตัดผมอยู่ข้าวบอนะร้านในแต่ร้านเปียวนะตัดผมในใต้เงินไม่ให้ร้านเปียวไป
อ๋อ
โอ้ยผมรู้จักเขาอยู่ที่นั่นเราไปเห็นหน้าเราวันเราใส่แมสตลอด ตอนงาน ป้าสอนทางไปทางไป ทาง
อย่าปลูกต้นยูคาใส่ก็แล้วกันนะ เนี่ยจะปลูกต้นยูคาด่ะใส่อะ
วันนี้แหละ นามันมีมาความมาหลายเจ้าอยู่สอนทางขึ้น จะเฮ็ดได้อย่างไรว่าอยู่ในที่ตมเงินเฮ็ด
ว่า เจ้าเงืดวะ โอ้เงืดเฮาแรงเลยเขามีสมองเฮ็ดอยู่แต่เมียนเฮาเฮ็ดที่แล่นบูมาก็จะไม่มาได้สมองเนาะ
เจ้ามาฟังว่าเจ้าตายที่ตมเขาได้อย่างไรวะดีเนี่ยไปแห้งเลย
บ้าเนาะ เออ ชาวบ้านเงืดพี่น้องเงืดแดงเลย
นี่ผมให้เขากวาดทางรถเป็นตัวป่าเนี่ย โอ้ยเขามากวาดยังไงนี่เขาบ้านของสาขา โอ้ยมันจะเอาหลายมันละ400-500ว่าบ่ได้เก็บคอมพิวเตอร์ที่จะ ค่าน้ำมันซื้อแล้วนะแต่ว่าคันที่ง่ายมาบ่ได้เด้
ว่าแล้วบอกเนาะ
พัฒนาก็กวาดง่ายมันก็ ง่ายก็ได้กวาดไม่ได้มีเงินซื้อเขานั่นเงินอยู่ในบ้าน
นี่ครับลูกรังเราก็ตักใส่10 ล้อเตรียมไว้ครับ พร้อมกบครับ พร้อมเซฟ เตรียมพร้อมแล้วครับ ถ้างั้นไม่พอเราต้องผมทำสูงไว้เลยครับตรงท่อเนี่ยครับ เพราะดินมันนิ่มครับ รถวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวมันจะแตก เอาสูงไปเลย เสร็จลิงครับเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวก้อนหิน เราย้ายรถมารอบหน้าจะมาง่ายครับต้องเอาออกครับกิ่งไม้ ไม่ออกสวยงามครับ เดี๋ยวจะไม่ผ่านครับผม เส้นที่โลกๆที่เราหายให้ดูนะครับผมเขาไม่ให้ตัดออกนะครับต้นไม้ อยากได้ถนนแต่ไม่ ให้ตัดต้นไม้ หน่วยเบอร์หนึ่งอีกแล้ว